FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะกับ playlist ที่เราช่วยกันนะคะเลือกกันมานะคะ ส่วนใหญ่ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่คนนั้นขอคนนี้ขอผ่านแอปพลิเคชัน พอเราโทรศัพท์เราใช้ได้ปกติแล้วก็คึกคักกันใหญ่เลยนะคะ เราเริ่มต้นที่อันดับที่ 5 กับรักใครไม่ไหว Three Man Down มาต่อกันที่ พลังของพลังแดดแดดและปิดท้ายที่เลิกกักแล้วรักก่อนนะคะ4โมงเย็นกับอีก 21 นาที วันสองวันนี้มันก็มีข่าวนะคะ ถ้าเราจะมองว่ามันมีข่าวที่น่าสนใจ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปแตะความน่าสนใจของข่าวไหน บางคนก็สนใจเรื่องของสุขภาพก็จะรู้สึกว่า อุ๊ย ไข้หวัดใหญ่ปีนี้อันตรายเหมือนกันนะ ดูเป็นแล้วแรง หลากหลายเหลือเกินที่แบบว่าหลายคือมันเป็นได้ทุกเพศทุกวัย แต่เขาก็จะบอกว่าอายุ 5-9 ขวบเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็อาจจะเป็น 0-4 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็คนที่มีความเขาเรียกว่ามีโรคเฉพาะทางที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องคอยเฝ้าระวังกันอยู่ตลอดที่ใด ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของลงปอดหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสนใจกับโควิด ที่อาการไม่ได้หนักเท่าเมื่อก่อนแล้วนะ แต่มันเป็นได้ง่ายขึ้น แล้วตอนนี้เหมือนแต่ละออฟฟิศก็มีคนกลับมาเป็นนู่นเป็นนี่ กระทั่งคุณผู้ฟังของอ้อมก็ส่งข้อความบอกว่าไม่ต้องซ้อมหยุดแล้วครับ ติดโควิดเรียบร้อย แล้วทางก็เกิดเขาก็เลยห่วงกันว่าสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้เครื่องตรวจ ATK มันจะหายากไหมแอลกอฮอล์หายากไหมเพราะตอนนี้มันเหมือนคนเริ่มกลับมาซื้อ ATK เยอะขึ้น ซื้ออะไรเพราะเอาไว้ตรวจเอง เขาก็รับรองนะคะ บอกว่า มันไม่น่าจะของขาดหรอกช่วงหนึ่งมันก็ยังคงมีของอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ฟังซื้อก็ดูวันหมดอายุนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าของมันก็มีพออ้อมสั่งไปก็ยังได้อยู่ แล้วมันก็อยู่ที่เราจะเลือกสั่งด้วยนะคุณผู้ฟังจะเอากี่ช่องอะ จะเอาแบบไหนอะเอาตรวจมันสักกี่ช่อง มันมีตั้งแต่2ช่องเดียว2ช่อง3ช่อง ของอ้อมล่าสุดอะ รู้สึกจะ6ช่องหรือเปล่าตรวจกันจะไม่รู้ตรวจอะไรอ๋อไม่เหลือ5สิเพราะใช้คำว่า 6 in 1 แล้ว flu A กับ flu B น่าจะอยู่อันเดียวกัน เลอะเทอะไปหมดหมายถึงว่าหยดแล้วดูแทบเกือบจะนี้เดียวจะเลอะเทอะอย่าลืมนะคะ เราต้องการขีดเดียว เราไม่ได้ต้องการ2ขีด บางคนไม่ได้ตรวจนานเฮ้ยตกลงต้องดูกี่ขีดนะดูกี่ขีด ถ้ามันขึ้น2ขีดพบแพทย์นะคะ ถ้าขึ้นขีดเดียวก็ยังโอเค แต่ถ้าขีดกว่าๆจางๆหน่อย เช็คดูอีกทีค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
อังคารหน้าเจอกันตามปกตินะคะ2ทุ่มถึง4ทุ่มไม่เว้นวันหยุดวันไหนเลยค่ะ เจอกันสดๆกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอขับเสมหะ ช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บค่ะ
อังคารคลุมโปง X.